วันคนถามทุกวันจะเข้มข้นขึ้นอีกไหมยังไงยังคงย้ำ 4 ทุ่มถึงตี 4และยังไม่ใช่ช่วงเวลาเร็วๆนี้ที่จะมีการปรับขยายมาตรการยังใช้ช่วงเวลานี้การเคอร์ฟิวเหมือนเดิมทั่วราชอาณาจักร 4 ทุ่มถึงตี 4พวกฝ่าเคอร์ฟิวก็ต้องมีทุกวันเลยครับ
ค่ะ
สมุทรปราการปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำมาอายุ 39 ปี นี่ฮะ อันนี้เกินเคอร์ฟิวพอพูดคุยระหว่างที่ตรวจมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่ามีคนขับรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเลตเป็นชายอายุ 45-50 ปีเข้ามา เนี่ยฮะนอกจากผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีอีกคนนึงเข้ามาอาการเนี่ยเมามาเลย ปรากฏว่าบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าผมเป็นตำรวจครับ
ก็พี่ก็ต้องผมถามว่าประธานโรงพักพระประแดงใคร
โอ้
อ้าวตำรวจฝ่าเคอร์ฟิวด้วย
อ่ะพี่ก็ต้องเอ่ยที่ว่ากำนันตุ้มหรือใครใช่ป่ะ
เออ
แถมเมาด้วย
พี่ไม่เอ่ยไง
พอตรวจสอบไปฮะ เห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ที่ประจำด่านเนี่ยถามไปยังสถานีตำรวจภูธรพระประแดงได้รับคำตอบว่าท่านนี้เป็นตำรวจจริง
แล้วพี่เมามาไม่ใช่รถเลย พี่ก็บอกมาเลยบ้านผมกลับมาผมก็ไม่ได้ว่า
เขาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าพอดีไปกินเหล้าบ้านเพื่อน
ก็บอกพี่เป็นตำรวจพระประแดงผม
ค่ะ
แล้วเนี่ยก็กำลังจะขับรถกลับบ้านอ้าวไม่ได้ดูเวลาหรืออย่างไร
ก็เลยถามพี่ไงว่า ประธานวตรชื่ออะไรนะโอเค ผมกลับก่อน
ฝ่าเคอร์ฟิวออกมาไหนดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยฮะ
แล้วออกขวา
ผมไปกินไอ้
เพราะว่าบัตรไอ้บงไอ้บัตรอะไรอ่ะแต่ก็ต้องคุยดิ
ใช่ไหม ผมไปอวดอ้างตัวเองไง
ก็พี่ก็ต้องผมถามว่าประธานโรงพักพระประแดงใครอ่ะพี่ก็ต้องเอ่ยด้วยว่ากำนันตุ้มหรือใครใช่ป่ะพี่ไม่เอ่ยไง
คือเมื่อก่อนเป็นคนอื่นแต่ตอนนี้เป็น
เบื้องต้นรายงานให้ผู้กำกับโรงพักพระประแดงทราบแล้วยืนยันตัวตนแล้วเป็นตำรวจสังกัดโรงพักพระประแดงจริง
นะแล้วพี่เมามาไม่ใช่รถเลยนะพี่ก็บอกมาเลยบ้านผมกลับมาผมก็ไม่ได้ว่า
เมื่อคืนนี้ก็ปล่อยตัวไปก่อน
ก็บอกพี่เป็นตำรวจพระประแดงผมก็เลยถามพี่ไงว่า
เดี๋ยวเช้านี้คงต้องรอฟังว่าผู้กำกับจะว่ายังไงฮะ
ประธานวตรชื่ออะไรนะโอเค
อืม
ไปเมาช่วงนี้เอ๊ะเขางดสังสรรค์หรือเปล่าครับ
ใช่
แล้วทำไมถึงฝ่าเคอร์ฟิวออกมาแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย